ช่องนี้ผีดุ เจ้าป่าตอนที่58บทประพันธ์โดยลูกคนเดียว แสดงและบรรยายโดยนุไอศูนย์และเก๋พิพัทรา นกแก๊กร้องดังลั่นชะนีโหยจากไพรทึบทั้งคณะตื่นขึ้นอย่างสดชื่นและสดใสเป็นค่ำคืนที่สงบเงียบและปลอดภัยที่สุดตั้งแต่ออกเดินทางนั่นอาจจะเป็นความรู้สึกของหลายคนแต่คงไม่ใช่อัคนีและรุดซึ่งตาลึกโหลเพราะอดนอนเหนื่อยอ่อนเพราะการออกกำลังเมื่อยามดึก ผู้ช่วยหนุ่มลอบสังเกตอาการของวิโรจน์นักวิจัยหนุ่มยังคงร่าเริงตามปกติเหมือนไม่รับรู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด สบตากับรุดชายหนุ่มเพียงยิ้มมุมปากแล้วเดินไปจัดเก็บกระเป๋าของตัวเอง ดร.ดิลกเดินเข้ามาหาเขาอย่างกระฉับกระเฉงตบไหล่เบาๆแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า เป็นยังไงผู้ช่วยเมื่อคืนได้นอนพักเต็มที่ไหม อัคนียิ้มกร่อยๆตอบไม่เต็มปากเต็มคำนัก ครับปลอดโปร่งมากครับ หัวหน้าคณะหัวเราะน้อยๆอัคนีตกลงกับรุธว่าจะไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟังด้วยไม่เห็นประโยชน์ในการทำอย่างนั้น วันนี้คงจะถึงทุ่งดับพรานเสียทีนะ ครับด็อกเตอร์พี่สุภฤกษ์บอกว่าไม่เกินบ่ายวันนี้น่าจะถึงครับ ครางต่ำในลำคอดวงตาชรานั้นมีแววครุ่นคิดยิ้มให้อีกครั้งด็อกเตอร์เดียลกก็ผละไป หญิงสาวเดินมาหาเขาเหมือนรอจังหวะอยู่ก่อนแล้วชายหนุ่มยิ้มให้ ว่ายังไงครับคุณเจรกาคิดถึงผมหรือยังไงถึงมาชวนทะเลาะแต่เช้าเลย
เอ๊ะ นายนี่เป็นคนยังไงกันนะ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ
หล่อนสวนเข้าหัวเราะเอื่อยๆอ้าว <laughs> ก็ผมเห็นคุณเดินเข้ามาหา ผมเลยนึกว่าจะมาชวนทะเลาะ
เปล่า
หล่อนตอบสะบัดสะบัดและพิจารณาใบหน้าคมเข้มของเขา
นั่นหน้านายไปโดนอะไรมา
โดนอะไรกันครับ เขาแซงถามพลางยกมือลูบหน้าของตัวเองหล่อนขยับเข้ามาใกล้
เหมือนเป็นแผล
แผลเหรอ ยังคงลูบหน้าเช่นเดิม สงสัยคงโดนพวกกิ่งไม้หรือไม่ก็หนามมั้งครับอย่าสนใจเลยครับ หล่อนพยักหน้าไม่สงสัยติดใจอีกอดไม่ได้ที่จะสำรวจร่างกายของเขาตามนิสัยของผู้หญิง ชุดลายพรางของเขาทั้งเก่าแล้วก็เต็มไปด้วยรอยขาดเล็กๆน้อยๆมองอะไรอีกล่ะครับคราวนี้
เปล่า
หล่อนย้ำคำเดิม
วันนี้เราจะถึงทุ่งดับพรานใช่ไหม
ก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ใช่ครับ
หมายความว่ายังไง
หมายความตามที่พูดนั่นแหละครับ เขาตอบยิ้มยิ้มจนกระทั่งเห็นสีหน้าที่เริ่มไม่พอใจจึงพูดต่อโดยเร็ว คืบก็ป่าศอกก็ป่าเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับคุณเองก็รู้นี่
อืม ฉันรู้ แต่นายบอกดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องกวนประสาทฉันเลย
ที่ไหนได้ผมพูดดีที่สุดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมมีครับทุกคำเลยอ่ะ หล่อนมองเขาขวางขวางทำปากขมุบขมิบ
อย่า
พูดแค่นั้นก็เดินสะบัดสะบัดกลับไปเก็บของทันทีอัคนีหัวเราะหึหึผู้หญิงเป็นเพศที่เข้าใจยากเข้าใจเย็นเสียจริง หลังอาหารเช้าตอน 8 นาฬิกาพวกเขาก็พร้อมสำหรับการเดินทางรอให้ข้าวเรียงเม็ดจนเกือบ 8:30 น.สุภฤกษ์จึงหันมาพยักหน้า อัคนีตะโกนบอกออกเดินทางทันที หนทางนั้นคดเคี้ยวรกเรือด้วยพงหนามและต้นไม้หนาแน่นสุภฤกษ์อาศัยรอยเท้าเลือนๆของนักวิจัยหนุ่มเป็นหลักในการสังเกตรอยตีนเสือใหญ่ตัวนั้นแยกลงด่านทางด้านซ้ายมือหลังจากผ่านไปประมาณ1 กิโลเมตรรุดกับอัคนีลอบสบตากันพวกเขาทั้งสองรู้ดีว่ามันวกกลับไปแล้วซุ่มเล่นงานคนทั้งคู่เมื่อคืน จนแดดสายเริ่มร้อนแรงพิทักษ์ป่าหนุ่มใหญ่ก็มาหยุดบริเวณทางแยกเล็กๆใต้เงาต้นเสี้ยวป่า เขาปาดเหงื่อมองรอยบนพื้นอย่างสงสัย มีอะไรเหรอครับพี่ อัคนีถามพลางเดินเข้ามาสมทบรอยเท้าของกฤษดานำแยกไปตามทางซึ่งเหมือนว่าจะรกยิ่งขึ้นกว่าเดิมเสียอีกแววกังวลฉายชัดในใบหน้าชื้นเหงื่อ ครับผู้ช่วยมีนิดหน่อยครับ เขาหยุดเว้นระยะ คือว่าทางด่านทั้งสองเส้นนี้นำไปที่ทุ่งดับพรานเหมือนกันถ้าเราไปตามทางซ้าย พูดพลางชี้มือยังด่านที่รกน้อยกว่ามาก อีกไม่เกิน3 ชั่วโมงถึงทุ่งดับพรานแน่ครับทางเดินสบายไม่ค่อยรกเพราะพวกสัตว์ใช้ประจำ แล้วทางนั้นล่ะพี่ เขาชี้ทางที่กฤษดาใช้ตอนนี้ทั้งคณะมารวมกันหมดทุกคนแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครออกความเห็นใดทั้งสิ้นสุภฤกษ์ถอนหายใจ มันจะพาเราเข้าไปเจอกับป่าถล่มช่วงสั้นๆบึงน้ำตื้นๆพอข้ามบึงนั้นไปก็ถึงทุ่งดับพรานครับแต่เดินลำบากกว่ามากผมคิดว่าคงจะถึงตอนพลบค่ำพอดี อัคนีนิ่งเงียบอย่างใช้ความคิดใจหนึ่งก็อยากจะตรงดิ่งไปยังทุ่งดับพรานเลยแต่อีกใจก็กลัวว่าหากกฤษดาประสบเคราะห์ร้ายเพราะการช่วยเหลืออยู่ในเส้นทางก่อนถึงจุดหมายก็จะทำให้คลาดกันอีกเขาหันไปปรึกษากับหัวหน้าคณะ เอายังไงดีครับด็อกเตอร์ ชายสูงวัยก็มีความคิดไม่ต่างจากผู้ช่วยหนุ่มมากนักเขาจึงตอบว่า ตามรอยเท้าของกฤษดาไปเถอะครับยอมลำบากหน่อยเพื่อเจอตัวกลางทางจะได้ช่วยเหลือกันทัน ครับผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เมื่อทั้งสองมีความคิดเห็นตรงกันก็ไม่มีคนใดคัดค้านอีกสุภฤกษ์จึงออกเดินนำต่อไป ทางด่านนั้นแทบจะเป็นเส้นตรงแต่ก็แคบเล็กด้วยพุ่มหนามเล็บเหี่ยวซึ่งลุกล้ำจนเกือบจะคลุมพื้นที่จนหมดไม่มีร่องรอยของสัตว์ป่าแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่แสดงให้เห็นว่าพวกมันไม่ได้ใช้เส้นทางนี้มานานมากแล้ว บ่อยครั้งที่สุภฤกษ์ต้องออกแรงฟันเพื่อเปิดทางธานีจึงต้องตัดหน้าทุกคนมาอยู่ในลำดับที่สองเพื่อช่วยสุภฤกษ์อีกแรงหนึ่ง รุดจึงลงไปเดินเคียงข้างกับประพันธ์เพื่อควบคุมทางด้านท้ายขบวนส่วนสิริดูเหมือนว่าจะไม่สนใจคนอื่นๆเดินอยู่เกือบกลางแถว อีก1 ชั่วโมงต่อมาท่ามกลางแสงสลัวสลัวของป่ามืดครึ้มทั้งคณะก็มาถึงป่าถล่มซึ่งยุบตัวลงไปจนคล้ายกับเป็นหุบขนาดเล็กแต่กินอาณาบริเวณกว้างขวางเห็นเพียงยอดไม้เบียดเสียดหนาทึบจนหาที่ว่างไม่ได้ อัคนีมองภาพนั้นอย่างค่อนข้างกังวลใจขณะนั้น 11 นาฬิกากว่าแล้วเขาจึงตัดสินใจหยุดพักเพื่อกินอาหารกลางวันก่อนจะต้องผจญการฝ่าดงแสนวิบากต่อไป พออิ่มท้องก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าทั้งหมดจึงออกเดินทางด่านนั้นแคบชิดและรกเรื้อยิ่งกว่าเดิมจนวิโรธและชาญชัยต้องขึ้นมาสมทบกับพวกสุภฤกษ์ฟันต้นไม้เพื่อเปิดทาง พวกเขาคืบหน้าไปได้ทีละน้อยต้องเสียเวลากับการฟันต้นไม้จนหลายคนหอบหายใจแรงๆน่าประหลาดที่กฤษดากลับดูเหมือนว่าจะเดินได้อย่างปกติธรรมดาที่สุด อัคนีปาดเหงื่อเงยหน้ามองเรือนยอดไม้เบียดเสียดขนาดเป็นช่วงฤดูแล้งป่าถล่มยังแน่นทึบและรกมากขนาดนี้สัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นและความชื้นซึ่งกระจายตัวอยู่ในบรรยากาศโดยรอบไร้สรรพสำเนียงแห่งชีวิตไม่ว่าจะเป็นนกแมลงแม้กระทั่งลมยังหยุดพัดราวกับว่ามันคือป่าแห่งความตายฉะนั้น คืบหน้าเข้าไปทีละคืบทีละคืบจนไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างได้อีกผู้ช่วยอัคนีกวาดตามองใบหน้าเหนื่อยอ่อนของลูกน้องและผู้ร่วมทางทุกคน อดเห็นใจในความยากลำบากไม่ได้ อะไรหนอที่ทำให้ทุกคนมารวมตัวเพื่อเดินทางยากเย็นฝ่าอันตรายมากมายเพื่อตามหาและพิสูจน์การดำรงอยู่ของสัตว์ป่าเพียงแค่ตัวเดียว หากไม่ใช่ความรักก็คงจะเป็นความบ้าระห่ำอย่างเหนือพรรณนา แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นซากกระทิงเก่าๆผุพังจนเหลือเพียงกระโหลกกับซี่โครงบางส่วนในพุ่มไม้เตี้ยข้างทาง พร้อมกันนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างตกใจของเจรกาหันขวับเห็นหล่อนกำลังเต้นเหยงๆชี้ไปที่ข้อเท้าของตัวเองซึ่งถูกถลกขึ้นมาจะเห็นความขาวของผิวเนื้อทว่าในเวลานี้กลับมีบางอย่างเกาะติดแน่น
อี ทากเอามันออกไปที
หล่อนร้องบอกทากดูเหมือนจะเป็นความกลัวปนความขยะแขยงของหญิงสาว เขาพิจารณาเจ้าทากเจ้าชู้ตัวนั้นแล้วพบว่ามันมีลักษณะผิดแปลกไปจากทากธรรมดาที่เคยเห็นถึงแม้ว่าสีสันและรูปร่างจะเหมือนกันแต่ขนาดตัวกลับใหญ่มากกว่าเกือบ2 เท่า ทากเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับปลิงดูดเลือดสัตว์ชนิดอื่นเป็นภักษาหารเวลาคนโดนกัดจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยเพราะในน้ำลายของมันมีสารประเภทยาชานอกจากนั้นยังมีสารที่ทำให้เลือดไม่แข็งตัวด้วย มันจะกินจนอิ่มก่อนจะทิ้งตัวหลุดไปนั่นคือทากที่เขาเคยรู้จักทว่าในตอนนี้กลับไม่มั่นใจในความรู้นั้นเสียแล้ว ป่าอาถรรพ์อยู่นอกเหนือตำราทุกเล่ม อัคนีกำลังจะเดินไปดูก็ต้องเจ็บแปลบที่เท้าเขาถอดรองเท้าทากตัวใหญ่ซึ่งดูเหมือนจะใหญ่กว่าของเจรกาเสียอีกกำลังดูดเลือดจนตัวของมันบวมเป่ง หลายคนเริ่มรู้สึกถึงการคุกคามของเจ้าแวมไพร์น้อยแล้ว เขาปลดกระเป๋าและค้นหายาหม่องเพื่อนำมาป้ายตัวมัน ครู่เดียวเจ้าทากประหลาดก็หลุดลงนอนดิ้นอยู่บนพื้นเขาเหลือบตามองพื้นป่าโดยรอบทากมากมายชูหัวสลอนเมื่อเหลียวมองบนต้นไม้ก็มองเห็นพวกมันกำลังเคลื่อนที่มุ่งตรงมายังพวกเขา พี่สุภเลิกอีกไกลไหม เขาตะโกนถามสุภเลิกมองกลับมาอย่างสงสัย ไม่ไกลแล้วครับผู้ช่วยมีอะไรหรือเปล่า ทากครับพี่ ทาก เขาทวนคำสีหน้าตกใจตะโกนบอกเร็วปรือ รีบออกมาครับผู้ช่วยทากพวกนั้นน่ะไม่ใช่ทากธรรมดามันจะรุมดูดเลือดจนเลือดหมดตัวครับ สิ้นคำพูดนั้นวินไทยก็เดินสะดุดหินก้อนหนึ่งล้มลงเขาพยายามจะดึงตัวลุกแต่ฝูงทากมฤตยูจู่โจมจนนักโบราณคดีหนุ่มร้องอย่างตกใจพวกมันกระดึบกระดึบเข้ามารุมเขาจนทั้งขาและแขนดำมืดวินไทยพยายามแกะออกทว่ามันมีมากเหลือเกินอัคนีมองภาพนั้นด้วยอาการตัวชาเขาพอจะรู้แล้วว่ากระทิงตัวนั้นตายยังไง จากนั้นผู้ช่วยหนุ่มก็เจ็บบริเวณน่อง เมื่อถลกกางเกงขึ้นดูเขาเองก็ไม่ต่างจากวินไทย ทากสีน้ำตาลเข้มนับไม่ถ้วนกำลังดูดเลือดอย่างกระหายตอนนี้ทั้งคณะชุลมุนจากการโจมตีของแวมไพร์น้อย จบตอนที่58โปรดติดตามเจ้าป่าตอนต่อไปได้เร็วๆนี้ ขอบคุณครับ